สวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดีสวัสดีขั้นก่อนเลยตอนนี้คือ เฮียอยากนำเสนอนิดหน่อยอันนี้คือไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้มาป้ายยานะครับแต่คือว่าเอ่อเฮียมีโปรเจกต์ที่จะทำสีตัวหนึ่งซึ่งเป็น เอส ดี แต่คือว่าเราก็เลยเอาตัวเนี้ยมาแนะนำก่อนเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเฮียไม่เคยประกอบ เอส ดี แต่คือว่า เอส ดี เนี่ยมันมี SD Gundam ธรรมดาเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เป็นพวกเอ่อ สามก๊กใช่ไหมแต่คืออันเนี้ยใครๆก็เคยมีอยู่แล้วล่ะ SD Gundam ซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็น SD Gundam คือเป็นตัวเล็กที่มันแบบ ขยับมันเตี้ยมันเตี้ยมากแต่ถ้าเกิดเป็น SD Gundam เนี่ยเนี่ย SD Gundam ซี เอส ซี เอส เนี่ยขามันจะ ยาวขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นกล่องที่มันเป็น SD CS Gundam มาแล้วซึ่งขามันจะยาวคือเนี่ยดูดิ เข่ามันจะงอได้เห็นไหม นะฮะมันจะมีมิติมากขึ้นซึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
มีโครงในด้วย
เออมันมีโครงใน เนี่ย
ถ้าเป็น เอส ดี คันธรรมดามีโครงในไหม
เอส ดี ธรรมดามันก็จะเป็นแบบว่า ขยับแทบจะไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ จากตรงนี้แล้วมีโครงก็คือเป็นแบบนี้ยาวขึ้นเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
เออคือมันดูมีมิติมีอะไรมากขึ้นตัวนี้มันก็จะเท่นะครับก็คือว่าหน้ากล่องของมันเนี่ยจะเขียน SD Gundam นะครับผม ซี เอส นะฮะ Frame Select นะฮะนี่นี่ rx78 ขีด ทู Gundam นะครับ and Cross นะฮะ ซีโคโชโคโตโมโนกาตาริ
เป๊ะมากภาษา
<laughs> เนี่ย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 ตัวนี้คือเป็น ซี เอส Frame Include มาให้นะครับตัวนี้ราคามันอยู่ประมาณ
หก
สามสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทมั้ง จำไม่ได้นะครับผม
ประประมาณหกร้อยมั้งเห็นตอนตอนนั้นที่อยากได้ซากุกับตัวไอ้เนี่ย
อันนั้นมันสองตัว
อันนั้นสองตัวไอ้ตัวเดียวเหรอ
เจ็ดร้อยอันนี้ตัวเดียว
อ๋อ
เออมันมีอีกตัวหนึ่งเฮียก็สั่งมาเดี๋ยวค่อยเอามา mail time อีกทีนะกันคือเป็นตัวเจ็ดแปดกับซากุคือมันอยู่ในกล่องเดียวกันเป็นกล่องรวมเลย
อยากบอกว่าจัดท่าโคตรโคตรเฟี้ยวอ่ะเออ
เออนี่อันนี้เฮียจะไปทำสีนะก็เลยเอามาแกะกล่องรีวิวให้ดูคือจริงๆแล้วเนี่ยก็เลยอยากให้มันพิเศษคือความพิเศษของมันเนี่ยมันก็จะเป็นตัว โครง ซี เอส เนี่ยเฟรมมาให้อยู่แล้วแต่คือว่า เฮียจัดชุดนี้มาอีก
อันนี้คือโครง
โครงโครงตัวนี้คือตัว booster นี่มันเพิ่มตรงนี้มามันก็จะยาวขึ้นเห็นป่ะแขนก็จะยาวขึ้นจากตรงนี้นะจาก
โอ้
ซี เอส ธรรมดาแล้วก็จะเป็นตัว เอ่อ เอ่อจากตัวธรรมดาแล้วก็เป็นตัว ซี เอส แล้วก็เป็นตัว ซี เอส โครงสำหรับ ซี เอส เป็น booster นี่แขนจะยาวขาจะยาวแล้วมีมือมาให้แต่คือว่าเรามาดูกล่องนี้ก่อนดีกว่าข้างในเป็นยังไง นี่ มันทำมาดีอยู่แล้วนะครับเห็นไหม เนี่ยมีโครง แยกสีมาให้เห็นปะ
โคตรสวย
แยกสีมาให้อยู่แล้วแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยมีทั้งหมดสี่แผ่นนะครับผมสี่แผงนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้คือมีโครงมาให้อยู่แล้วนะครับเป็นโครง นี่ เฟี้ยวว่ะเนี่ยเนี่ยตัวธรรมดาเห็นปะ
อ่า
ตัวธรรมดาเนี่ย เอส ดี ธรรมดาแล้วเกิด เอส ดี ซี เอส ขามันจะยาวขึ้นมาเห็นไหม
อืม
นะฮะแต่คือถ้าเกิดเราใส่ตัว booster เข้าไปอีกมันก็จะยาวขึ้นมาอีก
มันก็สูงขึ้นไปอีก
อ่าเดี๋ยวเฮียจะให้ดูว่าความแตกต่างระหว่าง เอส ดี ซี เอส กับ เอส ดี Booster ใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะครับผมเฮียก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวประกอบสองตัวเลยนี่เป็นไงเป็นไงให้เห็นภาพกันไปเลยนะฮะนี่ก็เป็นคู่มือนะฮะการประกอบของมัน
ไม่ยากมั้งตัวนี้
ไม่ยากไม่ยาก กระดิกนิ้วนิดนึงดิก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  ยิ้มอะไรตากล้อง นี่ประมาณนี้นะครับผมโครงมันก็ เนี่ย
นับนับแผงนับแผง
นับแผงมีแค่สี่แผงดูก็ออกแล้วแต่คือว่ามันมันแยกสีมาให้เลยเห็นไหมี
<laughs> นับแผง แบ่งส
แบ่งสีมาอย่างดีเลยสีขาวเห็นไหมนะขาวมันก็จะเป็นขาวออกออกเทานิดหน่อยนะครับแต่คือว่าตัวโครงเนี่ยมันจะเป็นขาวร้อยเลยนะครับแต่คือว่าโครงเนี่ยนี่โครง
คงในปะ
ซี เอส เนี่ย นะ เนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นออกเทานิดนึงนะฮะมีทั้งหมดสี่แผง
อ่า
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปประกอบประกอบเสร็จแล้วเนี่ยตัวเนี้ย หน้าตามันจะเป็นยังไงแล้วก็ประกอบอีกตัวหนึ่งใส่ booster เข้าไปว่ามันจะแตกต่างกันยังไงเพราะเมื่อกี้เนี้ยในแผ่นเรามีให้ดูแล้ว เอส ดี ไปแล้ว C แล้วก็ เอส ดี ซี เอส มันจะถูกไงแล้วก็เป็น เอส ดี ซี เอส Booster นะอ่าไปประกอบดีกว่าเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันเลยสองตัวนะจ๊ะไปไปประกอบกันเลย เสร็จเรียบร้อยนี่มาดูมาดูนี่สองตัวเห็นไหมต่างกันตรงไหน นะ
ความสูงความสูง
ความสูงใช่ไหมตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะให้ดูก่อนตัวเนี้ยมันของอันนี้เลยมันก็คืออันนี้แหละนะฮะคือ SD Gundam นะ ซี เอส ก็คือว่ามันงอเข่าได้นะอันเนี้ย ก็คือตัวนี้ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะ ถ้าเกิดแบบมาเปรียบกับเทียบกับ Entry Grade อะแต่คือความเท่ของมันเป็นไงตัวมันป้อมๆใช่ไหม อ้วนๆหัวโตๆฮะเท่ไหมนี่ อ๋อ ขยับได้เหมือนกันนะครับแต่คือว่าการขยับของมันเนี่ยมันเป็นบอลจอยนะครับตรงนี้ก็ขยับได้ เอวเอวอะไรหัวเหอขยับได้แขนเขินขยับได้ก็ถือว่าเอ่อเฮียไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะว่ามันก็คือว่าน่ารักอะตามสไตล์ประมาณนี้นะมีโล่มีปืนมีบีมอะไรมาให้นะครับผมตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทถ้าใครชอบก็ไปลองดูกันแต่คือว่าเฮียเนี่ยประกอบอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นกล่องเหมือนกันเลยนี่อันนี้นะซึ่งเฮียใส่ชุด option ของมันเนี่ยตัวนี้ คือตัวไอ้ booster ของมันเนี่ยนะฮะความพิเศษของตัว booster ของมันเนี่ยเนี่ยมันจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาให้เห็นไหมฮะกับขาตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดมาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเห็นไหม มันความยาวมันจะต่างกันประมาณนิดนึงอะประมาณ สามสี่ มิลอะ ประมาณนี้นะ ซึ่งไอตัว booster เนี่ย <coughs> กล่องมันก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะฮะมันก็มี อุปกรณ์ที่เหลือมาให้มีมือมาให้มีปืนอันเล็กมาให้เห็นป่ะมีปืนอันเล็กมี <coughs> เอวมาให้นะครับมีหน้าอกมาให้ นะฮะแล้วก็มีจอยตัวเตี้ยมาให้ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเอา มาใส่กับโครงเนี่ยคือได้ประกบมาเป็นอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้มีหัวมาให้ด้วยนะครับผม นะฮะเท่ดีนะก็เป็นตัวแบบเอามาให้ทุกคนได้ดูกันคือจริงๆแล้วเราก็ ข้างหลังเนี่ย backpack เนี่ยมันจะต่างๆนะเห็นไหม backpack ข้างหลังเนี่ย ตัว booster เนี่ยเราเปลี่ยนกันนี่ตรงนี้ใช่ไหมฮะนี่แต่หน้ามันเนี่ยนะฮะ ตรงตาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับสลับได้ข้างหลังมันก็จะเป็นลูกตาแบบเอ่อเหมือนเหมือนการ์ตูนน่ะนะครับมีมาให้ด้วยนะครับก็เป็นสติกเกอร์ของมันอะไรประมาณนี้นะฮะเท่ดีเท่ดีนะฮะถ้าใครชอบก็ลองดูกับ SDCS นะฮะราคาเนี่ยอันเนี้ยสี่ร้อยแปดสิบ บาทแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากใส่ option ในตัว booster อันเนี้ยก็อีกหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็เป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะ หกร้อยอ่ะใช่ไหม
ห้าร้อยยี่สิบเดี๋ยว ตัวนี้สี่ร้อยป่ะสี่ร้อยแปดสิบอ่ะหกร้อย
สี่ร้อยแปดสิบ หกร้อย เอาเรื่องเหมือนกันนะคือแต่คือว่ามันก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวที่มันเป็นพวก Entry Grade หรือ High Grade ไม่ได้เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นดีไซน์ที่มันแตกต่างไปเลยคือเป็นตัวอ้วนๆถ้าใครชอบหรือว่าอยากสะสมคือลุงบันไดแกก็ทำมาหลากหลายรูปแบบเนี่ยมาหลอกเงินเราไปเรื่อยนะจ๊ะเพราะว่าตัวเนี้ยมันมีโครงมาให้เอ่อ ถ้าเป็นตัว เอส ดี ธรรมดา แล้วก็ SDCS ก็จะเป็นตัวแบบนี้ แล้วก็ SDCS ใส่ตัว booster ยืดเข้าไปอีกนิดนึง มันก็ดูเท่ขึ้นมา คือมันเป็น option ที่สามารถที่จะแต่งได้ แต่คือว่าตัวเนี้ย ไอตัว booster เนี่ย มันก็จะมีโครงสีเทา สีเอ่อออกชมพู แล้วก็ออกเขียวเนี่ย บางทีเอาไปใส่พวกซากุพวกอะไรเงี้ย ได้เหมือนกัน มันก็มีเหมือนกันนะฮะ แต่เฮียติดใจอยู่นิดเดียวว่าทำไมไอตัวที่มันยืดมา มันเป็นสีสีสีเนี่ยเห็นไหมสีไม่ได้เป็นชุดเดียวกันน่ะ มันไม่ได้เป็นสีขาวนะ
อืม
มันก็เลยดูแบบแปลกๆ แต่ถามว่า ทำ option มาหลอกตังกันไปเลยเปื่อย เพราะว่าไอตัว booster เนี่ยมันเอาไปใช้มีการแยกสีด้วย แล้วก็เอาไปใช้กับแบบว่าเอ่อกันดั้มตัวอื่นด้วย เพราะว่า SDCS เนี่ยเอ่อมันก็มีหลากหลายตัวนะครับ มันก็เลยแบบเป็น option นี่เห็นไหมมีซากุด้วยเห็นปะ มีซากุด้วย เท่ดีตัวนี้นะ ถ้าใครชอบก็ไปลองหากันดู เพราะว่าเฮียอันนี้ก็ถือว่าเฉยๆ แต่คือว่าเฮียมีโปรเจกต์ที่จะเอามาแต้มสีเป็นอนิเมะก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกับกันดั้มตัวละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท ถ้าใส่ option booster ก็เป็น หกร้อย บาท คือราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะฮะ ก็ไปลองดู แต่คือว่ามันจะมีตัวอื่นด้วยนะ เป็นพวกเอ่อบาบาทอสพวกอะไรเงี้ย เยอะแยะเลย แต่คือรูปร่างประมาณเนี้ยมันก็ดูเท่ดีเหมือนกัน คือมันดูแบบเนื้อ
น่ารักน่ารัก
ใหญ่ดี น่ารักน่ารักนะ มันก็จะมีอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวคราวหน้าเฮียมามันมีกล่องนะที่เบิร์ดชอบอะไรนะ
ซากุกับไอเจ็ดแปด
เออ นั่นแหละ คือมันอยู่ในกล่องเดียวประมาณเจ็ดร้อยอะไรประมาณเนี้ยมั้ยเจ็ดร้อยกว่าบาท
หกเจ็ดร้อยประมาณนั้นเดี๋ยวดูนะเนี่ยอยากได้อยากได้ไม่ยอมซื้อนะหลังจากคลิปนี้ออกไปนะจะตามหาซื้อได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน
เออ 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 คืออันเนี้ยเฮียพอไปถามร้านเขาอ่ะ ก็เลยไอตัว booster เนี่ยไปหาซื้อ ไล่เก็บเลย ซื้อมาเป็นถุงเบ้อเร่อเลยนะฮะ เพราะว่ามันเหมือนเขาบอกว่ามันเหมือนมันไม่ได้ reproduct ออกมา แต่ก็อาจจะ re ก็ได้นะ แต่คือเก็บไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ไอ้พวกอย่างเงี้ยก็คือซื้อเก็บไว้หลายตัวเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราจะหาแล้วหาไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับผม ไม่รีวิว insert สวยๆให้ดูนี่ ถ่ายให้ดูสวยๆเลย จะได้ไปแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ทำคลิปบ่อยนะครับผม ก็เลยแบบว่าจะไม่ค่อยมีเวลาทำรายละเอียดมากสักเท่าไหร่ แล้วก็คืนนี้จะไป paint สีตัวนี้ด้วย แล้วก็มี การที่จะทำไอ้ Warhammer ด้วยนะ โอ้โห บอกได้เลย อะไรก็ไม่รู้ จะเอามาป้ายยา ถ้าอะไรดีก็จะมาป้ายยาทุกๆคนนะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปก่อนครับผม กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย บุยบุย เฮ้ยปะ